วีต้าเองอ่ะพบกับ อยู่กับอ่าอ่ารายการ Roblox ค่ะใช่รายการ Roblox รายการ Roblox <laughs> อ่า แล้วก็จะแต่งตัวประมาณนี้เป็นคนรับใช้อะเปล่าอ่ามันเหมือนเหมือนหรือเปล่าเนี่ยน้องแมว อ่ะ อีตาไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้ยินเสียงน้องร้องเพลงไหมอ่ะอีตาจะเอาปากเข้ามาใกล้ๆเพราะว่าเสียงน้องโคตรดังเลย <laughs> อีตาก็ไม่ได้เป็นอาชีพอะไรมากนะคะ ไม่มี อะไรทั้งนั้นไม่มีเพลงค่ะ ค่ะตาทำเพลงไม่เป็นนะ พิมพ์ไม่เป็นด้วย เอ่อเป็นภาษาอังกฤษไง ว่าพี่คนนั้นเขาหายไปแล้วนะคะ ป้า ไปไหนดี ไปหลังบ้านที่ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอเค what โอเคค่ะ คน มา อ่าสวัสดีไม่ต้องสวัสดีละไปไปไป อีตาเป็นอาชีพอะไรนะโดยอะไรนะอะไรคืออะไรอะไรใดอะไร วีต้าเป็นอาชีพอะไรหนอ ขอดูก่อนนะคะ หาก่อนแป๊บนึง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยูโด กะยูโดกะมันคืออะไรคะทุกคนมันคืออะไรมันคืออะไร อ่ะ มันคืออะไร อ่ะเดี๋ยวต้าจะเรียกรถมาก่อนนะคะ ว้าว นี่เราอยู่ที่ไหน มันคืออยู่ที่นั่นโอ้ไม่ใช่นะคะทุกคน มา ว้าวอุ๊ยตายแหละ เราต้องกระโดดลงไปนะคะเพราะว่าตรงหนูเนี่ยมันมีอ่าอะไรก็ไม่รู้นะคะอ่าเดี๋ยววิต้าก็จะไปตรงโน้นนะ วับอ่ากระโดดลงไปเลยนี่ไงอ่ะ ตรงนี้ที่วิต้าชอบเลย อ่ะเฮ้ยไกลหรือเปล่า ไหนว่าเดี๋ยววิต้าขอไปไปที่ก่อน อันไหนเหรอ ภาษาไปภาษา ไปภาษานี่ภาษา นี่ไงภาษานี่ นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ แต่ก็ชอบ อ่ะไป เออแล้วขี่สกูตเตอร์ไปดีกว่านะคะมันเป็นวิ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็กดกระโดดไปนะคะนี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ นี่ วีต้าชอบมาสร้างบ้านแถวนี้นะคะชอบมันอยู่ไกลมาก เอาวีต้าจะสร้างตรงนี้เลยอ่ะ แล้วก็สร้างขับรถอยู่ โอเค อาวิต้าชอบบ้านหลังไหนอะคะ ชอบบ้านนี้ค่ะมีครบทุกอย่างมีครบทุกอย่างจริง
อืมเอานนว่า
เราย้ายมา
เว้าเว้ากันไปเลี้ยงเลี้ยงหมีเลี้ยงสินนี่ล่ะแล้วก็เลี้ยงให้น้องมาเฮ็ดงานนี่ล่ะพอกันไปเฮ็ดเวียกหลายบ่เว้าเท่านั้น
ใช่ค่ะ เราย้ายมา เราว่า จะมีคนนึงเนี่ย
อ่า
จะอ่านี่นะ
ไปอาลาด
จะแบบมาลงคลิปกับเราแต่เราลืมไงเออเข้าไปกว่าเราละ
กินโทรศัพท์ให้บักลาเว้าอยู่ผู้เดียวซั่นเขาฟังอยู่ดอก
ไป
ฉีกกัน
โอ้อย่าเดือดอย่าด่าด้วยนะคะคอมเมนต์เนี่ยต้องดีๆหน่อย เดี๋ยวแต่จะไม่ทำคลิปต่อไปนะเราเล่นเราเล่นค่ะเราเล่นไม่มีอะไรทำหรอก อ่าในแมปโลกแคปเวียหรือเปล่าลืมกัน เออใช่เปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะอ่ามันมันหยิบจับได้ทุกอย่างเลย แล้วก็บ้านหลังนั้นก็คือแบบมันจะมีอ่า มีความลับอยู่นะคะบ้านหลังนี้แหละบ้านข้างๆวีตาที่บ้านนี้เลย โอ้ นี่ไงค่ะ อ่านี่ไงเพลง โอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวสวัสดีเขาหน่อย สวัสดีหน่อยค่ะ โหมีคำหยาบด้วย <laughs> โอ้จุด สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จุดโอ้ด้วยเดี๋ยวจะพิมพ์ไม่ได้ค่ะสวัสดี <laughs> โอ้ยโคตรเยอะ ใครอะ หยงหยงน้อยหยงหมี หมีโอ้ยเขาเรียกว่าหมีด้วย อ่าน้องคนนี้เขาอยากกินนะไม่ป้อนหรอก อ่าตัวตัวที่วิต้าชอบงั้นคือ นี่น้องแพะเลย น้องแพะ อ่าน้องแพะเลยนะคะ น่ารักมาก ไม่ต้องเอามันมาก็ได้ปะเอามันออกไปรำคาญ วิต้าชื่อว่าอ่า ทำไงดีคะ เขียนชื่อไง อาเขียนว่าต้าแล้วกันโอเค อ๋อไม่ เออจดตา เป็นพิมพ์ได้แค่นี้ค่ะ ตา จิตเออค่ะจุ๊บส่ง โอเคตา มาแล้วค่ะอาชีพไม่ต้องใส่เอามันออกโอเค โอเคค่ะมาเรามาเต้นด้วยกัน เอาเขาไม่เต้นกันละเดี๋ยวคนนี้คุณคุณนะให้ยงเนี่ยยงเฮ้ยคุณคุณนะเฮ้ยแกคุณคุณนะเฮ้ย คุณคนที่ฉันเคยเจอเลยเฮ้ย มีแต่คนใส่ชุดดำเต็มไปหมดเลยแล้วก็ใส่ชุดดำเหมือนกันเดี๋ยวต่อไปเราก็ใส่ชุดม่วงไม่ใช่ละ โอ้โหมีคนใส่ชุดสีชมพูด้วยแล้วก็เอ่อมีกางเกงมาเราด้วยนะไม่ใช่เราใส่กระโปรงอยู่อะฮะ ไม่เพลงอ๋อมี โอ้ยหรอ โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ ว้าวว้าว <laughs> เองค่ะตุ๊กตา อ่ะตอนนี้ต้าไปเจอหอยมาแต่มันหายไปแล้วนะคะช่างมันเถอะ ที่นี่มันมีเอ่อ มีความลับปาพาต้าพาไปดู ไป ที่อยู่ตรงเมโนนะคะเมโนเมโนไหนว่าไหนว่าตรงไหน ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ ยังไงตรงนี้ตรงนี้มันมีความลับค่ะหยิบเปลือกหอยสีฟ้านี่ออกมาจึงมันมันมีมีความลับอยู่แล้วก็หยิบเปลือกหอยมา โอเคมาได้ละอ่าหนึ่งอันนี่ได้มาแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วก็ขึ้นไปให้สุดแล้วเจอบันไดนะอ่าไม่รู้ว่าเขาจะเอามาใส่หรือยัง ไม่รู้กันนี่ไงบันไดนี้เลยโอ้ยกระตุกที่หนึ่งนะคะไม่ใช่โทรศัพท์ของวีต้าเนี่ยกระตุก ถ่ายนะคะไม่ใช่ อู้ลืม ว้าวใส่ลงไป ใส่ไม่ได้นะคะโอ้ใส่ได้มาแล้วค่ะความลับไปกัน ว่านี่ค่ะทะเลส่วนตัวนี่เลยทะเลส่วนตัว คือแบบมันไปสุดได้แค่นี้นะคะ โอ้ยกระตุกโทรศัพท์ตานี่กระตุกมาก ทะเลก็ได้ยินเสียงค่ะเพราะว่ามันอยู่ในบ้าน ป้าเราไม่ต้องไปทะเลแบบเสียเงินลงไปเลยนะคะเรามาที่นี่เลยมีหอยน้ำปูปลาจับกินให้หมดไม่ใช่เฮ้ยวีต้าเห็นอะไรบางอย่าง นี่อะไรอ่ะ ว้าวอุ้ยมีไอปลาจับกินได้นะคะแล้วชอบปลาที่เอามันหอมหอมปลาเรากลับบ้านกันอุ๊บอ๋อ เก็บคืนที่เขาด้วยไหมไม่ได้ค่ะเราค่อยไว้ตรงนี้แหละวับโอเคปะเราลงไปกันเถอะอืม ลงไปชั้นข้างล่างกันเถอะ โอ้โห เกาะเป็นกลุ่มเลยอยากกับมดอ่ะ อ่าต้าก็จะถ่ายคลิปเต้นแล้วแหละอ่าแต่ว่าไม่ทันละ อามา อันนี้คือบ้านคนอื่นนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาไทยด้วยค่ะเป็นคนไทยกันหมดเลย อะไรเนี่ยอ่ะดีค่ะคอยดูดีค่ะพี่คะอะไรว่าโอ้ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย มันคนเลี้ยงเสือเลยนะคะก็อยากเลี้ยงเสือเหมือนกัน แต่มันมันต้องเป็น วี ไอ พี นะคะเสือโตเนี่ยตาอยากได้มาก มาพอนี้ก็ต้องเป็น วี ไอ พี ไม่นะแต่เนี่ยมาคนนี้ตัวเล็กโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ น่ารัก น่ารักมากตัวเย่ในต้องซื้อ วี ไอ พี กันหมดเลยเหรอ งกมากเลยเรางกนี่แหละเรางกไม่ใช่หมายถึงใครนะเรางกเองอะเออเราไม่มีตังไงไม่มี Robux เงินเราก็หมดแล้ว อ่าวิลาชอบอ่ะ ตา ตัวอะไรนะ โอ้โหมาเป็นจังหวะเพลงกินไหม อ่ะแล้วก็ซุปดี มาเลยอ๋อเสียงดังมากเลยค่ะโคนเอ๋ย ปิดมันปิดม่านโอเคปิดม่าน เขาพิมพ์ผิดนะคะไม่เป็นไรบ้านเราจะจะกินเฟรนช์ฟรายกัน มาแล้วก็จะเอาเฟรนช์ฟรายสองอันนะคะ เราเอาสองอันจะได้เต็มโต๊ะนะคะ มันไม่ได้เสียงอะไรนะคะเสียงนี่แหละค่ะอ๋อเขาดังเลย คนบ้าเลยเปิดเสียงดังหูหนวกแล้ว ตาถ่ายคลิปมาสิบนาทีแล้วบ้าไม่รู้เหมือนกันนะคะ สิบนาทีหรือสิบเวลาไม่ใช่ บ้าเดี๋ยวแล้วก็เอานี้สุดท้ายแล้วก็ไปเอาน้ำนะคะ ตาเป็นแม่ครัวอยู่แล้ว อาหารอร่อย กุ๊กโอเค แล้วก็กุ๊กกุ๊กอะไรคืออะไรคือกุ๊กล่ะคะ อาบาให้กุ๊กอะ กุ๊กแปลว่าอะไรคอมเมนต์ก็ได้ค่ะคอมเมนต์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ คอมเมนต์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะคอมเมนต์คลิปอื่นก็ได้ค่ะวิตา ยอมรับได้อ่ะว่าเป็นคลิปไหนอ่ะตาโรค่ะ ไม่ใช่ตา ไม่ฉลาดไม่เอานะ คือคือ อ่าในนี้มีกี่คนคะ ไอ้นี้มีหนึ่งสองสาม สี่สี่คนแล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนอะเสื้อชมพูคนนั้นอะ อ่านั้นมี สี่คนใช่ไหมสาม แล้วก็ส้มค่ะส้ม เอามาครบสี่คน วาบออก เบาเสียงหน่อยถ่ายคลิปอยู่มา เออจะ เบาเสียงหน่อยต้องคลิป ไม่ต้องไปเอาดิเขาจะรบกวนเรา เออฮะ มีแต่คนหน้าคุ้นๆนะคะ โอ้โหเสื้อดำกันทั้งนั้นน่ะ มาวิด้าก็จะใส่ชุดกระต่ายนะคะป้า คุณไม่รู้หรอกคุณไม่เห็น ตาเล่นมาก่อนนี้นะอ่านี้ก่อนแล้วนะคะ ตั้งใจ เพลงโคตรพอค่ะ เบาเสียงไม่ได้นะคะเขาเรียกว่าคนจะมารบกวนพวกเรานะคะไม่เอานะ โอเคมาเยี่ยมสักทีวะ นี่อ่ะแบบแบบวีต้าก็จะใส่หูกระต่ายนะคะ วีต้าต้องเป็นกระต่ายแน่นอนไม่ใช่แมวนะคะ อ่าวีต้าชอบอะไรดำๆมาสวยดีนะ แอคเตอร์แบบคนวัยรุ่นอ่าใช่เหรอ ข้างหลังก็ไม่ใส่อะไรเลยนะคะว่าเราเป็นกระต่าย อ่าเราก็ต้องมีหางสี ลืมหางเลย หางไหนดี หางขาว หางแบบกระต่ายเลยป้าไม่มีเหรอเอาหางนี้ก็ได้ อ๋อนี่ไงโอเคเอาหางนี้ก็ได้วะ น่ารักกันทั้งหมดเลยนะอู้นี่ไงหางกระต่ายนี่ค่ะ อ๋อนี่ออกโอเค อ่าเรียบร้อยค่ะ ไป อันต่อไปอุ๊บปุ้ย อืม เอ้ยตาก็จะใส่เอาชุดนี้ก็ได้ว่ะ เออมันสวยดีนะคะ เราเต้นด้วยนะคะ โอ้ my god What? What? อู้ไฟดับค่ะไฟดับ เอ้ยไฟดับโอเค เล่นหน่อยดิ เอาเพลงมันมา คนบอกว่าเอาเพลงมันหน่อยเดี๋ยวคนนี้คนนี้คุณคุณให้ เอาสีชมพูด้วย โอ้ เดี๋ยวกดไม่ติดค่ะ โอ้คนเหมือนว่าคนนี้เขาจะเป็นเจ้าของบ้านนะคะดีคนนี้ค่ะ อ่าชื่อว่าอะไรคะ อะไรมาใช่ไหม โอเคชื่อไม ชื่อไมโอเค เราชื่อต้านะคะเราชื่อต้าแต่เราไม่เห็นชื่อตัวเอง <laughs> โอ้ my ฮะ ไม่เอาลุงคนนั้นนะไม่เอา มุ่งมา อะไรวะ หญิงเธอเป็นคนเปิดเพลงเหรอ โอ้ไม่นะ ปงลังปงลังปงลังปงแรง ปงแรงปงแหลงเขาเป็นเจ้าของบ้านค่ะ ปงเหลียงปงเหลียงค่ะปงเหลียงปงเหลียง ปงเหลียงปงเหลียงค่ะเรียกเรียกว่าปงเหลียงปงเหลียง บ้านบ้านฉันเรียกว่าปงเหลียงค่ะ เราเป็นคนอีสานกันนะคะเราปงเหลียงปงเหลียงค่ะ โอ้ my god มันเราใส่ชุดที่ไม่เข้าพวกนะคะเอาเข้าดิขาวดิขาวดำเห็นไหมขาวดำเห็นไหม นี่ขาวดำปงลัง ปงลังปงลัง ชอบท่านี้มากเลยอ่ะเนี่ยชอบท่าที่ห้านะอ่ะ เอาเพลงมัน มันไปเลยไม่ใช่เหรอ วันต้นไหนวะใครวะ เรียกว่าใครวะใครวะ น้องอะไร อร่อยอ่ะอร่อย น้องหมีมาเดี๋ยวนี้เลยน้อง ปงลังปงลังปงลัง เราจะจบแบบอืมยังไงดีคะ จบแบบ เออ save อะไร save อะไรคือ save วะ เดี๋ยวเราอยู่เต้นก่อนแบบโอเค เราขอกินของหวานแป๊บ อ่าอาหารที่เราเอ่อดองไว้ก็คือ ยังไม่มีใครกินเลย เรากินก่อนงำงำหิวอ๋อเหมือนว่ามีมีคนกินนะคะ อ๋อมีคนดองเราไม่ต้องดอง ดองน้อยดองใหญ่ ดองน้อยดองดีใช่เหรอ ไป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 เลย หญิงหญิงเปล่าใครวะอ๋อหญิงหญิง หญิงใครวะเอ่อชื่อคนที่เรียนตอนสมัยนั้นอะเออปหนึ่งเออ หญิงปะหญิงคนนั้นปะ เราต้าอย่างเงี้ยวีต้า เขามาทำอะไรที่นี่วะ โอ้โหไม้เธอมาทำอะไรที่นี่ฟ้าไม้ไม้ฟ้าอะไรของมันวะ อ่าบ้านนี้มีหลายชั้นดีแต่ไม่มีเครื่องดูดฝุ่นไม้กวาดเลยทั้งนั้นเหรอ ไม่มีใครเห็นอะไรเหรอ <gasps> ไม่เรามาติดในมิติอะไรกันช่วยด้วยช่วยด้วยเราอยู่ไหน เกือบไป อู้ที่ไหนที่เรายังกันนี้เรื่องมาที่ไหนเหรอ เดี๋ยวจะตกเอานะ เห็นไปแล้วนะ อุ้ยตรงนี้มันกระจกเหรอ ว้าวเออใช่เหรอเป็นกระจก ถ้าไม่ใช่กระจกก็ตายไปเลย อ่าจุดอะไรวะใครวะ save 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 อ๋อเซฟคนนี้ไงเซฟ เป็นเรือหญิงเปล่า เออ เป็นไรกันเขาเป็นอะไรกัน ใครหน้าเวอร์ไม่ใช่หน้าใหม่เลย มันเป็นหน้าผู้หญิงไง อ๋อไปหา พี่ยิ้มกันพี่ยิ้มพี่ยิ้มใครวะ อ้อไปหา อ๋อ ไป ไปด้วยใครวะ มันคืออะไรกันเราไม่เข้าใจนะคะพา พาแฟนออกไปใครวะ ใครวะ แฟนใครวะ ตุ้มลงไปแล้ว <laughs> เออเขามาเยี่ยมบอก เขามาทำอะไรกันที่นี่ วัดลงไปด้วยวับโอ้ my god นี่เรามาที่ไหน ว้าว โอ้ my god เราเข้าไปได้ด้วยนะคะ เป็นอะไรกันวะเป็นแฟนกันหาแฟนมาทำไม อะไรของมันว่าหาแฟนทำเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์หรอก แฟนอะ หืม อะไรของมันวะไม่ชอบ หืม อืมไม่ขอบ ไม่ขอบหรือไม่ชอบ พูดดีๆหรือพูดด้วยน้ำตา ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้ชื่อบังเฮ้ย อะไรวะ เปล่านะ ใครเปล่านะว่าอะไร นั่นมันรถใครน่ะ รถใครวะ ใครวะไม่ใช่รถเราเลย ไม่ใช่รถเราเป็นรถใครใส่ลงไป วับปวดตกลงไป <laughs> รถใครวะรถใครตก แกล้งนี้ เป็นเธอเรารู้เธอบอกให้ เขาเขาเข้า มาเอง ว่าจะเป็นแฟนด้วยเหรอ โอ้ใครก็ไม่รู้นะว่าเออตกลงไปอีกละ เฮ้ยแล้วหมีไปตรงนี้เนี่ยมาเกาะขาเราทำไม ตกลงไปเลยเข้ามาเนี่ยไอหมีป่า โอ้ยมันลงไปแล้ว What What ก็เธออยู่ที่นี่ น่าเกลียดมาก ใครวะ ถ้าใครตกลงไป ทับรถ ทับรถด้วย ทับรถด้วยเอาทับรถลงไปเลยไม่ต้องไปไหนหรอกนั่นแหละ ไม่ต้องไปไหนนะคะ ป่ะ ไปเราลงไปดูกัน ไปเราลงไปดูกันไปดูกันไปดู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  หญิงเธอมาทำอะไรที่นี่ เอาไม่นะ นี่มันรถใครเหรอ น่าเกลียดเธอก็มีแฟนใช่ ไม่ใช่เหรอ โอ้โหหัวโล้นเชียร์หน้าปกก็หัวโล้นเชียร์นะ หน้าตาก็เหมือนเราด้วย หญิงเธอมาทำอะไรที่นี่ เราควรจบคลิปกันที่นี้ เฮ้ย จะดี ไม่ใช่ bye bye นะคะ bye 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 เอา bye bye กับคนนี้ก็แล้วกัน bye bye ค่ะทุกคน bye bye ไปแล้วนะคะ ว้า จริงๆค่ะไปจริงๆแล้วค่ะ bye